ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ชั้นล่างนะ ชั้นแบบชั้นใต้ดิน เนี่ยเขาทำใหม่อ่ะ สวยเนาะ พื้นดูพื้น พื้นเขาทำใหม่หมดเลย อันนี้ก็คือหลายๆร้านก็ปิดแล้วก็แต่ว่าจริงๆอ่ะก็คือร้านค้าทุกอย่างก็เปิดปกตินะนี่เห็นไหมมีแบบคริสปี้ครีมแต่ว่าเหมือนแบบเขาทำพื้นสวยใช่ มันมันแปลกใหม่ไปเลยอ่ะ ไม่ได้มาระยะหนึ่งแล้วพอเขาทำเนี่ย อันนี้คือเป็น Tops Food Hall นะฮะ Tops Food Hall ด้านไหนแต่ว่าเขามีแบบว่าเห็นไหม มุม พื้นสวย นี่แล้วเขาก็ทำเป็นแบบเป็นลานเป็นแยกเป็นอย่างเงี้ย เออ น่ารักดีอ่ะเขาทำแบบสวยดีอ่ะดูดิ เห็นปะ อันนี้แบบร้าน ร้านกาแฟกาแฟร้านเงี้ยเนี่ยเขาแยกเป็นแบบโซนโซน พื้นเอาเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนลาย ให้ดูพื้น เนี่ยดูบรรยากาศร้านนี่ เขาเปลี่ยนเขาทำเป็นล็อกอะเป็นล็อกแบบเล็กๆเล็กๆอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วนู้นก็มีงานอาหาร เนี่ยเป็นแบบว่าเป็นล็อกน่ารักน่ารักแล้วก็พื้นก็จะทำเป็นแบบเนี้ย เป็นพื้นเขียวแล้วก็สลับกับพื้นขาว น่าเดินน่ะ ร้าน ปังสยาม ดูของกินแบบเยอะมากร้านแบบร้านค้าน่ารักเขามีแบบว่าจุดนั่งพักจุดนั่งเล่นคือมันเป็นล็อกเป็นล็อกอ่ะ เออน่ารักดี เนี่ยพื้นสวยอ้าวพื้นพื้นเป็นสีไหมหรือว่าสีเดียวกัน <laughs> ร้านนี้ก็เป็นแบบว่าของกิน ดู อ๋อแต่ว่าตรงนี้เขาจะมีการทำใหม่นะทุกคน อาจจะมีโซน อ๋อนี่โซนตรงนี้ทำใหม่สวยเชียว ดูนี่ เป็นแบบ กระเบื้องแผ่นเล็กๆเล็กๆเล็กๆอันนี้เป็นโซน อันนี้น่าจะเป็นโซนตรงลิฟต์นะ อ๋อเขาทำอย่างนี้แล้ว อ๋อด้านล่างไม่มีลิฟต์เหรอ อ๋อด้านล่างก็ทำอย่างนี้ ไม่ได้มีลิฟต์ โอ้นี่กระเบื้องเปลี่ยนลายอีกแล้วเห็นไหม <laughs> พามาดูกระเบื้องพามาดูกระเบื้องเซ็นทรัลปิ่นเกล้า อ๋อนี่แหมร้านค้าเขาแบบทำสวยเชียวดู ด้านนู้นสวยๆคือเข้ามาชั้นใต้ดินก็เนี่ยเจอแมคโดนัลล์แล้วก็พวกร้านค้าเอ่อร้านอาหารต่างๆที่เป็นแบบปกติอยู่แล้วเนาะที่จะมีอยู่ในเซ็นทรัลอยู่แล้วนั่นยาวไปนู่นเลยเมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้น โอ้ด้านนี้เป็นโอกาจูบาร์บีคิวพาซ่านี่ให้ดูแบบให้ดูพื้น พื้นเขาทำสวยอ่ะเขาเปลี่ยนลายกระเบื้อง นี่ตอนนี้ก็มีมีงานมีงานอีเวนต์แบบว่ามีสองฝั่งเลยนะฝั่งนี้ก็มีฝั่งเมื่อสักครู่ก็มี เนี่ยเออมันเดินแบบว่าเดินสวยขึ้นเนาะ แต่แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จนะเขากำลังปรับปรุงอยู่ นี่เห็นไหมเป็นร้านเล็กๆเนี่ยมีของกิน อุ้ยมีแบบขนมนมเนย น่าสนใจมาก ป๊อปคอร์น ร้านผลไม้ เห็นไหมเปลี่ยนเปลี่ยนโซนกระเบื้องเปลี่ยนกระเบื้องอีกแล้ว <laughs> พามาเดินดูพามาเดินดูอันนี้กระเบื้อง เห็นนะ สวยดีอะทุกคนเขาทำใหม่แบบเป๊ะมากเลยอะ มันเดินมันน่าเดินกว่าเดิมอยู่เนาะ นี่เห็นไหม สวย อันนี้ชั้นล่างนะครับชั้นใต้ดิน พอหลายๆร้านก็ coming soon นะพิซซ่า อันนี้ร้านพิซซ่าอ๋อในเมื่อกี้เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้น แล้วก็เดินผ่านไป ดูกระเบื้องเขาก็จะเปลี่ยนไปใหม่ไปเรื่อยๆร้านด้านในด้านในนี้เป็นโซนอาหารของท็อปนะครับ โซน ขายของของท็อป นู้นด้านในนู้นนะ โซนอาหารโซนอะไรเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบน นี่ชั้นล่าง มีท็อปมี Power Buy มีร้านอาหารส่วนมากร้านอาหารต่างๆอยู่ชั้นล่างนะ นี่ <laughs> โอ้ข้างบนก็คือกำลังมีการแบบว่าปรับปรุงกันอยู่ แต่ว่าชั้นชั้นใต้ดินนี้แบบเป๊ะแล้วนะสวยแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สตาร์บัค อันนี้เป็นของเดิม ตอนนี้คือมาชั้นสี่เนี่ยเขาทำกระเบื้องสวยมากเลยอะเหมือนเขาปูใหม่ทุกชั้นเลยทุกคนแต่ว่าชั้นสี่ก็จะปิดปรับปรุงเยอะหน่อยเนาะ เนี่ย ก็จะแบบว่า feel แบบ ปรับปรุง โซนเซ็นทรัลยังเปิดปกติแต่ว่าโซนข้างนอกอะปรับปรุงหมดเลย แต่ว่าก็จะมีแบบบางร้านที่ยังเปิดให้บริการอยู่ เล็กๆน้อยๆนะฮะ อันนี้ชั้นสี่ทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูชั้นห้าแต่ว่าชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอ่ะเปิดเยอะอยู่นะ มีแค่ชั้นสี่เนี่ยที่แบบ อาจจะปรับปรุงเยอะหน่อย โอ้ โอ้ เห็นไหม ชั้นล่างก็ยังเปิดกันเยอะอยู่นะ มีชั้นบน เดี๋ยวลองเดินไปดูท่านนี้ ชั้นสี่ชั้นสี่ อันนี้ธนาคาร อ๋อ อ๋อ อุ้ยนี่อเมซอน เปิดบริการอยู่ ชั้นสี่ ส่วนมากธนาคารนะครับชั้นสี่เป็นธนาคารแล้วก็ นี่มีร้าน ร้านความงาม อ๋อ อันนี้เป็นบูธใช่ไหม สีน้ำเงินเป็นบูธนะฮะ อ๋อเขาก็ปรับปรุงเยอะอยู่นะ ชั้นสี่อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นห้าเนี่ย อืมดูตรงนั้นเห็นไหมเขาปูกระเบื้องปูกระเบื้องใหม่คือการปูกระเบื้องใหม่มันก็เหมือนห้างใหม่ไปเลยเนาะ สวยจัง อ๋อนี่ไงร้านค้านี่คือขึ้นมาชั้นห้านะฮะ ดูให้ดู เนี่ยเขาทำเป็นกระเบื้องใหม่ อืม feel แบบปูกระเบื้องใหม่แล้วก็จัดร้านแบบเล็กๆน้อยๆนะโอ้ยฝั่งด้านนี้แบบปิดปรับปรุงหมดเลย นี่ ร้านที่ยังมีอยู่ เอ้ยด้านนี้บัญชร โนตที เดี๋ยวลองเดินไปดูทางโน้นกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อนี่มีวันทูทูมาเปิดนะครับ แต่วันทูทูอ่ะ ไม่ค่อยมีที่นั่ง อ๋อฟูจิฟูจิจะอยู่ตรงนู้น นี่ด้านขวาเป็นซิสเลอร์เปิดแล้วแต่ฟูจิยังไม่เปิดเนาะ คืนนี้เราแบบ ไม่ ไม่ได้จะมาแบบว่ารีวิวจริงจังนะทุกคนเราเดินพาเดินเล่นเฉยๆ เพราะว่าเรามาเดินเล่นงานด้านล่างนะครับก็เลยแบบเออพามาเดินดูอุ้ยนี่เขาจะมีอันนี้มีซูชิอันนี้มาเปิด นี่ ปรับปรุงใหม่หมดเลย ตรงนู้นเป็นโรงภาพยนตร์ด้านบน โรงภาพยนตร์ แล้วก็ด้านนี้เป็น บี ทู เอส เยอะแยะเลย บี ทู เอส อ๋อแล้วก็ ซอกซอยไปด้านนู้น ประมาณนี้แหละ บี ทู เอส เปิด สิบโมงถึง สี่ทุ่ม นี่ชั้นห้านะครับ ฟิตนงฟิตเนสเนี่ยด้านบน ร้านค้าเยอะอันนี้ร้านค้ากำลังทำมีชาบูชิมีอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือชั้นห้านะครับ นี่ไง เมเจอร์ โรงภาพยนตร์ นี่โรงภาพยนตร์ยังเปิดให้บริการปกตินะครับ อยู่ชั้นห้าสูงสุดเลย ฝั่งด้านนี้ฮาจิบัง ลาวยวน ก็มีแบบนี้ โมโม่พาราไดอาการาวยวนฮาจิบังเปิดให้บริการปกตินะครับสี่ร้านแล้วก็มีเป็น โรงภาพยนตร์ ชั้นบน ชั้นสี่ชั้นบนน่ะปรับปรุงชั้นสี่ชั้นห้าปรับปรุงเยอะแต่ว่าชั้นอื่นก็ไม่ค่อยเยอะละ ชั้นอื่นก็ของกินเยอะแยะ ถ้าใครมาก็เนี่ยประมาณนี้ ตอนนี้เดิน ลงมาชั้นสามนะครับเนี่ยประมาณนี้ ชั้นสามเขาก็ขายของ ทั่วไปอยู่นะ ชั้นสาม นี่ชั้นสามก็เปิดขายของแบบ ปกติเนาะ ก็จะมีแค่แบบบางส่วนส่วนมากจะปรับปรุง ส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวกับร้านค้า ชั้นสามอะ ชั้นสามมันจะเป็นโซนเกี่ยวกับ เทคโนโลยีเนาะ ส่วนมากร้านเครือต่างๆเปิดปกตินะฮะ ชั้นสาม iStudio Samsung อะไรเงี้ยมี เปิดปกติหมดเลย คือมันจะแบบปรับปรุงแค่โซนบางโซนน่ะเป็นร้านค้าเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยปรับปรุงแบบโครงสร้างด้านข้างอะไรเงี้ยแต่ว่าในร้านเขาก็เปิดให้บริการปกติหมดเลยมีแค่ชั้นสี่ชั้นห้าที่ปรับปรุงเยอะหน่อย เอ้ยพื้นพื้นน่ารักอ่ะ <laughs> พื้นพื้นเป็นแบบว่าเป็นลายแบบทองทองขาวทองเนาะ นี่ เออ เนี่ยเห็นไหมเขาจะปรับปรุงแค่อย่างเงี้ยเหมือนแบบ ด้านคงด้านข้างอะไรเงี้ยแต่ว่าร้านค้าส่วนใหญ่ก็เปิดบริการปกตินี่มูจิอยู่ฝั่งนู้นก็เปิด มูจิโซนเซ็นทรัลเปิดปกติเลย ร้านค้าเยอะแยะมากมาย ปรับปรุงก็จะเป็นแบบตามพื้นตามอะไรเงี้ยนิดหน่อยแต่ว่าน่าจะใกล้แล้วแหละ เราไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นนะบิวเทรียม ยูนิโค อ๋อเหมือนยูนิโคปรับปรุงอยู่นะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ชั้นหนึ่งนะฮะว่าจะออกไปด้านนอกนะแต่ว่า <laughs> ตอนนี้ฝนตกก็เลยต้องเดินเดินแบบว่าด้านในก่อนเนาะ เซ็นทรัล ไม่รู้ว่าโอ้นี่นี่นี่โซนชั้นล่างที่เราแบบเดินเนี่ยถ้าชั้นใต้ดินน่ะคือเขาเปิดแบบครบหมดแล้วนะของเยอะมากแล้วก็เนี่ยมีแบบว่าร้านขายของกินอะไรต่างๆนานาใครมาเนี่ยลงชั้นใต้ดินก่อนได้เลยนะ <laughs> ของกินเยอะมากนะฮะร้านอาหารเยอะ ด้านนี้เจดีเซ็นทรัล ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งนะฮะ เห็นไหมด้านนี้ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็น เอ่อไนกี้ มีพื้นเขา พื้นคนละแบบด้วยนะ นี่ ร้าน ชั้นหนึ่งก็จะตรงกลางรู้สึกแถวตรงนี้มันจะเป็นลิฟต์นะแต่ก่อนน่ะเนี่ย อ๋อพื้น พื้นลายนี้แต่ละชั้นก็คือพื้นก็จะต่างกันเนาะ เนี่ยบรรยากาศประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราจะไปข้างนอกแล้ว ฝนตกแล้ว